เคยได้ยินเรื่องกฎของ 5 คนรอบตัวเราไหมคะ เป็นแนวคิดที่ว่าคุณจะนิสัยเหมือนกับคนที่คุณอยู่ด้วยมากที่สุดรอบตัวคุณ 5 คน หลักของกฎคนรอบตัว 5 คนเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม 5 คนนี้มันคือทัศนคติพฤติกรรม คือเราจะปรับเปลี่ยนเรียนรู้ คนพวกนี้จะมีผลต่อมุมมองทัศนคติเรา เราอยู่กับคนแบบไหนเราจะเป็นคนแบบนั้น ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้ ระดับความสำเร็จของคุณก็เหมือนกัน คุณคบกับคนระดับไหน คุณก็จะมีความสำเร็จระดับประมาณนั้น เหตุผลเพราะอะไร มันเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ คุณค่าที่คุณได้รับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนที่คุณ spend time ด้วยอะถ้าคนรอบตัวคุณคิดบวก มีพลังบวก มีความรู้ คุณก็จะเป็นคนแบบนั้น เขาจะเป็นคนที่สนับสนุนคุณ แล้วถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น คุณลองสังเกตคนรอบๆตัวคุณสิคะ ว่าใน 5 คนที่คุณ spend time ด้วยมากที่สุดเนี่ยเป็นคนประเภทไหน แล้วค่อยๆ ปรับสภาพแวดล้อม ค่อยๆ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนใหม่ๆ เบนเองก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ